แนวทางการตรวจเช็คคอมตู้เย็นนะครับ ว่าตัวไหนดีหรือเสียนะครับ เราปรับมิเตอร์นะครับ มาที่ย่านนี้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้ จนกว่ามันจะขึ้น K โอห์มหรือ M โอห์มนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราจะวัดลองตัวที่ดีก่อนนะครับ มันจะมีสามขานะครับ ขาบนแล้วก็ขาล่างสองขานะครับ เรา ใช้ มิเตอร์ฝั่งหนึ่งนะครับ แตะ ที่ขาบนนะครับ มันตัวนี้มันจะมีสามขานะครับ ฝั่งหนึ่งแตะขาบนแล้วก็ ล่างขวานะครับ ล่างขวาได้ค่า ยี่สิบสองนะครับ แล้วมาวัดอีก ขาหนึ่งนะครับ ล่างซ้ายกับขาบนนะครับ ได้ ศูนย์จุดสองหก นะครับ และสองขาล่างต้องได้ สี่สิบแปด นะครับ ครับ สี่สิบแปด ครับ บวกลบได้นิดหน่อยครับ อันนี้คือตัวที่มันดีนะครับ ในการตรวจเช็คนะครับ แล้วเรามาดูตัวที่มันเสียนะครับ อันนี้ตัวที่มันเสียครับ เราก็วัดเหมือนกันนะครับนะครับ แล้วก็ ขวาล่างครับ นะครับ ค่ามันจะ มันจะไม่นิ่งนะครับ มันจะดิ้น แล้วก็ค่ามันจะได้สอง มัน สองจุด สี่ห้า นะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นะครับ หนึ่งจุดนี่ครับ นี่ค่ามันเพี้ยนไปแล้วครับ หนึ่งจุดแปด แล้วก็เลขก็จะดิ้นรัวๆไม่นิ่งนะครับ เรามาดูตัวด้านล่างนะครับ ล่างสองขานะครับ เงียบเลยนะครับ มิดจีรีเลยครับ อันนี้คือตัวที่มันเสียนะครับ วิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆกด ติดตามช่อง อานัตย์ เซอร์วิสไว้ด้วยนะครับ เพื่อ มีคลิปดีๆที่ เราสามารถเช็คเองทำเองได้ ง่ายๆแบบบ้านๆนะครับ จะได้รู้ก่อนใครครับ ขอบคุณครับที่รับชม